พี่บ้านหลังคา
หลังคาตรงนี้อ่ะ
เรียบร้อย
กับสวัสดีปีใหม่เพื่อนๆทุกคนนะครับผมที่เข้ามารับชมช่อง MJ42 นะครับผม ก็วันนี้นะครับคลิปนี้เป็นคลิปแรกนะครับของปี 2021 นะครับผม สวัสดีปีใหม่เพื่อนๆทุกคนนะครับขอให้สุขภาพแข็งแรง มีความสุขในปี 2021 นะครับ ก็วันนี้มาเล่น PUBG กันนะครับผม ไปเจอกันในเกมเลยไม่พูดเยอะ
บาสได้ยินปะ
ได้ยินได้ยินได้ยิน ขี่รถด้วยวะ
อันนี้รถเนมรถเนม
อ๋อข้างหน้าเราเลย
เออหน้าเราเลย ระวังด้วย พี่ลอยมาพี่ลอย พี่บาสข้างหน้า พี่บาสหลังคา
หลังคาตรงนี้อ่ะ
เรียบร้อยเรียบร้อย
หรือว่าหลังคาโน้น
เจอเนมแล้ว
โดดไปได้ไงวะ
<laughs>
กลัวล่วงใช่ไหม
เฮ้ยมีอีกมีอีก
โอ้โหเกือบล่วง
พี่บาส
อยู่ไหน
พี่บาสมาหน่อยดิ นั่นแหละเพื่อนยิง
หมดแล้วเหรอ
ตรงนี้พี่บาสคน คน
ใครมีคุณตีบ้างอะ
ใครพูดวะ
นู่นคนนั้นพูดเบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่ง
อ๋อมาหนึ่งพูด เฮ้ยพี่บาสหน้าเนม บาสหน้าเนมเลย
โอ้ยโคตรเห็นแล้วเห็นแล้วอยู่หลังหินหลังหิน วิ่งขึ้นไปแล้วเฮ้ย
อุ้ย
แม่งโผล่หน้ามายิงกูเลย
เฮ้ยมันฆ่าพี่บาสพี่ร้อย อะไรวะ เฮ้ยขับรถมาขับรถ มันขับรถวะ
น่าจะตีนั้นแหละ3 คน ขับอ้อมมาละ วนขวาอีก
มันได้ airdrop ด้วยวะ
นั่นน่ะลงไปคนนึง
นะอันนั้น bot
ในน้ำมีอีก วิ่งแล้วพี่ด้านขวาด้านขวามีรถอ่ะ เข้าบ้านแล้ว หลังหิน
หลังเห็นไหนวะพี่บาส
หินที่มียิงเมื่อกี้ไง
อยู่ไหนวะจำไม่ได้
นั่นน่ะหินนั่นแหละแต่ว่าไม่ใช่หินตรงนี้หินข้างหน้าแล้วน่าจะเดินอ้อมแล้วแหละ
โอเค เฮ้ย
ขนาดนั้นยังอยู่ยังอยู่ยังอยู่
ยูซี่ยูซี่
หลังหินข้างหน้านี่แหละ
ยูซี่ชาร์จ
นี่นอนอยู่
ไอ้เหี้ย